I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นอุมา จิตหาญ รหัสประจำตัว 643701059 หมู่เรียน 25.7
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิดา เนียมพินิจ รหัสนักศึกษา 643701099 หมู่เรียนที่ 25.7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราดีใจจังเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชม โดยหัวข้อที่พวกเรานำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นในหัวข้อเรื่อง พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการมอบอำนาจ พุทธศักราช 2550 ซึ่งในเนื้อหาฉบับนี้นะคะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า พระราชกฤษฎีกาคืออะไร และใครเป็นผู้กำหนดให้ใช้กฎหมายฉบับนี้ และกฎหมายฉบับนี้มีกี่มาตรา หรือมีกี่หมวดแล้วแต่ละหมวดแต่ละมาตราคืออะไร เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆทุกคนจะได้ไขข้อสงสัยในข้อนี้กันค่ะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอในวันนี้จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้วเดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันได้เลยค่ะ ซึ่งภูมิพลอดุลยเดช ปร บรมราชาธิราชา ให้ไว้ณวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 ซึ่งเป็นปีที่ 62 ในรัชกาลปัจจุบันนะคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เห็นเป็นการสมควรกำหนดกฎหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการมอบอำนาจ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 187 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และมาตรา 38 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2550 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกานี้ขึ้นไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ มาตราที่ 1 นะคะ พระราชกฤษฎีกานี้เรียกว่า พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการมอบอำนาจพุทธศักราช 2550 มาตรา 2 พระราชกฤษฎีกานี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่นับจากวันประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตรา 3 ในพระราชกฤษฎีกานี้มอบอำนาจ หมายความว่าการที่ผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติหรือดำเนินตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ เป็นต้น ผู้มอบอำนาจหมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติหรือดำเนินตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ คำสั่ง หรือมติของคณะรัฐมนตรีในการสั่งการอนุญาต ผู้รับมอบอำนาจหมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งอื่นที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ดังกล่าว ศูนย์บริการร่วมหมายความว่าหน่วยงานที่รวมงานบริการของส่วนราชการเดียวกัน หรือส่วนต่างราชการมาปฏิบัติราชการร่วมกัน ในการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการและประชาชน และในของมาตรา 4 นะคะ ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชกฤษฎีกานี้ ซึ่งเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด 7 หมวดใหญ่ๆ ซึ่งในหมวดที่ 1 นี้เป็นเรื่องของบททั่วไป มาตรา 5 การมอบอำนาจต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คือการอำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชน 2. ความคุ้มค่า ความรวดเร็ว หรือประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และ 3. การกระจายอำนาจ การตัดสินใจ และความรับผิดชอบที่เหมาะสม 4. ไม่เป็นการเพิ่มขั้นตอนหรือระยะเวลาในการใช้อำนาจ และไม่ต้องผ่านการพิจารณาของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆ มากเกินความจำเป็นค่ะ และในส่วนของมาตราที่ 6 นะคะ ในการมอบอำนาจ ผู้มอบอำนาจอาจมอบอำนาจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยู่ในอำนาจหน้าที่การปฏิบัติราชการของผู้มอบอำนาจ เพื่อให้ผู้รับมอบอำนาจนะคะ สามารถปฏิบัติราชการแทนในเรื่องนั้นทั้งหมด หรือจะเป็นบางส่วนก็ได้ และในมาตราที่ 7 ในการมอบอำนาจนะคะ ให้ผู้มอบอำนาจดำเนินการดังต่อไปนี้ ได้แก่ข้อที่ 1 วางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจ และข้อที่ 2 จัดให้มีระบบการตรวจสอบและการรายงานผลการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจ ข้อ 3 กำกับดูแลและแนะนำการใช้อำนาจของผู้รับมอบอำนาจ ข้อ 4 จัดทำบัญชีการมอบอำนาจและเสนอผู้บังคับบัญชานั่นเองค่ะ มาตราที่ 8 นะคะ การมอบอำนาจให้ทำเป็นหนังสือ โดยระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้ชัดเจน เพียงพอที่จะเข้าใจในเรื่องดังต่อไปนี้ ได้แก่ 1. ชื่อหรือตำแหน่งของผู้มอบอำนาจ 2. ชื่อหรือตำแหน่งของผู้รับมอบอำนาจ 3. อำนาจที่มอบ รวมทั้งอาจกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้อำนาจด้วยก็ได้ ทั้งในมาตรา 9 การมอบอำนาจย่อมมีผลตราบเท่าที่ยังไม่มีการเพิกถอน หรือสิ้นผลลงโดยเงื่อนเวลาหรือโดยเหตุผลอื่น ส่วนของในมาตรา 10 นะคะ ในการปฏิบัติราชการแทนผู้รับมอบอำนาจอาจดำเนินการใดๆ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจนั้นตามที่เห็นสมควร และในมาตรา 11 ให้กพร.มีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลและติดตามตรวจสอบการมอบอำนาจของผู้ดำรงตำแหน่งใดๆ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกานี้ค่ะ และเราจะเข้าสู่กันหมวดที่ 2 นะคะ ก็คือในเรื่องของการมอบอำนาจในกระทรวงเดียวกัน มาตรา 12 กล่าวไว้ว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติราชการในกระทรวงนะคะ ก็คือให้ปลัดกระทรวงเนี่ยมีอำนาจกำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการมอบอำนาจของส่วนราชการในสังกัด ทั้งในกรณีการมอบอำนาจในส่วนราชการเดียวกัน หรือการมอบอำนาจให้กับส่วนราชการอื่นที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงเดียวกันได้ค่ะ มาตรา 13 ในกระทรวงที่มีการแบ่งกลุ่มภารกิจ ซึ่งหัวหน้ากลุ่มภารกิจมีอำนาจเช่นเดียวกับปลัดกระทรวงตามมาตรา 21 วรรค 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2545 กลุ่มภารกิจดำเนินการมอบอำนาจตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกานี้ โดยให้ถือเสมือนหนึ่งเป็นปลัดกระทรวงของส่วนราชการในกลุ่มภารกิจนั้นค่ะ มาตรา 14 ให้อธิบดีนะคะจัดให้มีการมอบอำนาจภายในกรมของตน เพื่อให้การปฏิบัติราชการมีการกระจายความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสมกับภารกิจของรัฐแต่ละด้าน หรือเพื่อประโยชน์ในการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในส่วนของมาตรา 15 นะคะ ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติราชการและผู้รับมอบอำนาจ เห็นว่าไม่สมควรมอบอำนาจการปฏิบัติราชการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้แก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เป็นผู้ใช้อำนาจผู้มอบอำนาจอาจมอบอำนาจให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งในส่วนราชการอื่นก็ได้ โดยต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ ได้แก่ 1. กรณีที่เป็นส่วนราชการในกรมเดียวกันนะคะ ให้ทำความตกลงระหว่างหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง แล้วแจ้งการมอบอำนาจนั้นให้อธิบดีทราบพร้อมด้วยเหตุผล 2. กรณีที่เป็นส่วนราชการที่ไม่ได้สังกัดอยู่กรมเดียวกันนะคะ ให้ทำความตกลงระหว่างอธิบดีของกรมที่ผู้มอบอำนาจสังกัด และอธิบดีที่ผู้รับมอบอำนาจสังกัดนะคะ แล้วแจ้งให้ปลัดกระทรวงทราบพร้อมด้วยเหตุผล และในส่วนของมาตรา 16 นะคะ ให้นำความในหมวดนี้มาใช้บังคับกับส่วนราชการและหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง หรือกรมที่เรียกชื่ออย่างอื่น ของหมวดที่ 3 นะคะ การมอบอำนาจให้แก่ส่วนราชการต่างกระทรวง มาตรา 17 กล่าวไว้ว่าในการมอบอำนาจให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในส่วนราชการต่างกระทรวง เว้นแต่กรณีการมอบอำนาจให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดตามหมวด 5 ให้กระทำได้เมื่อมีการทำบันทึกความตกลงระหว่างส่วนราชการที่มอบอำนาจและที่รับมอบอำนาจแล้ว และการมอบอำนาจนั้นนะคะ ต้องทำเป็นหนังสือบันทึกความตกลงตามวรรคหนึ่งที่ต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการใช้อำนาจ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีรายการดังนี้ เช่น 1. ขอบเขตอำนาจที่ได้มอบ 2. แนวทาง นโยบาย และข้อเสนอของการใช้อำนาจนั่นเองค่ะ มาตรา 18 นะคะ ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือกพร.มีมติให้การมอบอำนาจในเรื่องใดระหว่างส่วนราชการต่างกระทรวง ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ มีหน้าที่มอบอำนาจให้เป็นไปตามนั้น โดยมิให้นำความในมาตรา 17 มาใช้บังคับค่ะ มาตรา 19 ให้นำความในหมวดนี้มาใช้บังคับกับส่วนราชการและหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง หรือกรมที่เรียกชื่ออย่างอื่น หมวดที่ 4 นะคะ การมอบอำนาจให้แก่ศูนย์บริการร่วม มาตรา 20 กล่าวไว้ว่า เมื่อมีการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมแล้วนะคะ ให้หัวหน้าส่วนราชการเนี่ยหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เกี่ยวข้องนะคะ มามอบอำนาจทั้งปวงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของศูนย์บริการร่วมนั้น ให้แก่ผู้มีหน้าที่ที่จะปฏิบัติในศูนย์บริการร่วมนั่นเองค่ะ และมาตรา 21 นะคะ ให้ศูนย์บริการร่วมจัดทำรายงาน แสดงการมอบอำนาจตามมาตรา 20 และปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบอำนาจ ให้กพรทราบภายในเวลาที่กพรกำหนดนั่นเองค่ะ หมวดที่ 5 นะคะ การมอบอำนาจให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด มาตรา 22 กล่าวไว้ว่า อำนาจในการสั่งการอนุญาต การอนุมัติ การปฏิบัติราชการ หรือการดำเนินการอื่นที่ส่วนราชการใดจะพึงปฏิบัติ หรือดำเนินการตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ประกาศ หรือคำสั่งใด หรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องใดในเขตพื้นที่จังหวัดค่ะ มาตรา 23 นะคะ ในกรณีที่มีการมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ปฏิบัติราชการแทน ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบอำนาจนั้นให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ ได้แก่ ข้อที่ 1 ในกรณีที่มีอำนาจนั้นเกี่ยวกับราชการของส่วนราชการใด และส่วนราชการนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมอบอำนาจให้แก่หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนั้น ข้อที่ 2 นอกจากกรณีตามข้อที่ 1 แล้วนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจมอบอำนาจให้รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัด เป็นผู้ปฏิบัติราชการแทนก็ได้นั่นเองค่ะ และในส่วนของมาตรา 24 นะคะ ให้นายอำเภอ ปลัดอำเภอ ผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดดำเนินการมอบอำนาจให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานี้ และในของมาตรา 25 การใช้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ผู้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ดำรงตำแหน่งใดในจังหวัด ต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัด และแผนพัฒนาของกลุ่มจังหวัดด้วยนะคะ และในส่วนของมาตรา 26 นะคะ เมื่อมีการมอบอำนาจตามมาตรา 23 แล้ว ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติงานของผู้รับมอบอำนาจ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจนั้น แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เห็นว่าเรื่องใดเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะมอบอำนาจได้ เนื่องจากเป็นกรณีตามความในมาตรา 6 วรรค 1ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ อาจจะไม่มอบอำนาจนั้นก็ได้ แต่ต้องแจ้งการไม่มอบอำนาจนั้นพร้อมทั้งเหตุผลให้ส่วนราชการหรือผู้ตำแหน่งที่มอบอำนาจทราบด้วยนะคะ และในส่วนของหมวดที่ 6 นะคะ การมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนในต่างประเทศ มาตรา 27 กล่าวไว้ว่า ส่วนราชการใดมีภารกิจที่ต้องดำเนินการในต่างประเทศ ให้หัวหน้าส่วนราชการนั้นมอบอำนาจทั้งปวงที่จะต้องดำเนินการในต่างประเทศนั้น ให้แก่หัวหน้าคณะผู้แทน และให้หัวหน้าคณะผู้แทนนะคะ มอบอำนาจให้รองหัวหน้าคณะผู้แทน หรือบุคคลในคณะผู้แทนนั่นเองค่ะ และในหัวข้อในหมวดที่ 7 นะคะ คือหัวข้อเบ็ดเตล็ด มาตรา 28 กล่าวไว้ว่า เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกในการบริการประชาชน ให้ส่วนราชการซึ่งกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวางระเบียบการมอบอำนาจให้เหมาะสมกับภารกิจของการบริการประชาชน และมาตรา 29 กล่าวไว้ว่า เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกให้การบริการประชาชน คณะรัฐมนตรีจะมีมติให้คณะกรรมการของรัฐวิสาหกิจ และองค์กรมหาชนดำเนินการให้มีระเบียบว่าด้วยการมอบอำนาจให้สอดคล้องกับแนวทางตามพระราชกฤษฎีกานี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของบทเฉพาะกาลนะคะ มาตรา 30 กล่าวไว้ว่า การใดที่เกี่ยวกับการมอบอำนาจที่เคยดำเนินการตามหลักเกณฑ์ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการมอบอำนาจ พุทธศักราช 2546 ก่อนวันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ ให้ถือว่าเป็นการมอบอำนาจที่ชอบตามพระราชกฤษฎีกานี้ค่ะ ซึ่งผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นั่นคือพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไขข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำถามที่ถามมาต้นคลิปว่าพระราชกฤษฎีกาคืออะไร แล้วใครเป็นผู้กำหนดให้ใช้พระราชกฤษฎีกานี้ขึ้น หรือพระราชกฤษฎีกานี้แบ่งได้ทั้งหมดกี่หมวดกี่มาตรา แล้วก็แต่ละมาตรามีอะไรบ้าง แน่นอนแหละเพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหม แต่เพื่อนๆทราบอีกอย่างไหมคะว่า กฎหมายที่เราดูในวิดีโอเมื่อสักครู่ สามารถเอาไปสอบในอนาคตได้นะคะ สามารถสอบทั้งในข้าราชการหรือใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เป็นความรู้ติดตัว พวกเรานะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมในวิดีโอของพวกเราจะได้รับความรู้กลับไปไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ